100 คำสั่งคีย์ลัด AutoCAD คำสั่งที่ 19 การใช้งาน Multiline กับงานระบบนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดแบบฝึกหัดไปลองทำตามกันนะครับ ก่อนอื่นตรวจสอบก่อนว่าในไฟล์นี้มีการตั้งสไตล์คีย์ลัดของ ML ไว้กี่ชนิดนอกเหนือจาก Standard พิมพ์ MLST กด Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นตารางนี้นะครับ นอกเหนือจาก Standard มีการสร้างสไตล์อื่นไว้ทั้งหมด 4 สไตล์นะครับ ผมจะเลือกใช้ ML3 นะครับ ปิดออกไปก่อนนะครับ จากนั้นทดลองพิมพ์ ML นะครับ กด Enter ไปครับ จากนั้นพิมพ์ ST กด Enter ไปครับ แล้วพิมพ์ ML 3 กด Enter ไปครับ ในที่นี้ผมจะเขียนท่อขนาด 8 นิ้วนะครับ ผมจะกด S เพื่อกำหนดสเกลก่อนนะครับ กด Enter ไป จากนั้นใส่จุด22 Enter ไปครับกำหนด justification กดไปที่ justification เลือกเป็น 0 นะครับ แล้วคลิกจุดตรงกลางนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมา แท็กมาที่จุดนี้นะครับ กด Space Bar ไปเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้สไตล์แบบนี้ออกมานะครับ